บาลีเขาเลยนะ เอา สีสีสิทธิเตโชชัย ข้าพเจ้าจะขออภัยแก่ท่านทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชายทุกทั่วหน้า ที่เขาได้ไหว้วานกันมาเป็นมิ่งมงคล ข้าพเจ้าจะขอถามความต้นตามนิสัยประเพณี โดยคดีมีมาแต่โบราณ ด้วยท่านเจ้าของงานเขาสงสัยเป็นนักหนา จึงได้ใช้ข้าพเจ้ามาถามดู ให้รู้แน่ ตามกระแสขันหมากนั้นเท่าไหร่ ทุนสินใจเท่าไหร่นา เมื่อท่านจะญาตามานี้ได้ขี่ชั้นฉาย ท่านทั้งหลายจึงได้พากันมานี้ นางทั้งสี่ที่อุ้มขันหุ้มนั้นชื่ออะไร ท่านที่เป็นผู้ใหญ่ได้ขันหมากมา ชี้แจงแจ้งกิจจาเสียให้แน่อย่าแฉเชือน เหมือนหน้าหนีถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวจะถอนสักสองทีนะ ไม่แกล้งอวดก็ได้ในขวดนั้นยิ่งดี ตอนนี้หน้าที่ของเจ้าบ่าวจะตอบ